นี้ตรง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 ตรงนี้ไอ้ตรงต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ เมื่อ สองปีที่แล้ว
อือฮึ
จะมีเส้นไหว้วางตรงนี้
ใช่
มีธูป มีอ่า
น้ำแดง
พวงมาลัยใช่ไหม
ใช่พี่
อยู่ตรงนี้และผมอ่ะชอบไปนั่งและยืนตรงนั้นเว้ย มันจะมีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะ แล้วก็มีมดเต็มเลยอาจจะมีงูด้วย
อืม
แล้วผมชอบนั่งอยู่ตรงท่อตรงนั้นอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำผมชอบนั่งเล่น เพราะว่ามันเย็นดีแล้วก็ แดดมันไม่ค่อยส่องเพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่บัง ซึ่ง เห็นธูปตรงนั้นแหละผมใจหายเลย เขาไหว้ตรงนั้น
อืม
เออเขาไหว้ตรงนั้นซึ่ง น่ากลัวนะเว้ย แล้วแบบไม่มีใครรู้จักมีไปเยี่ยวตรงนั้นอ่ะ เข้าใจใช่ไหม
อืมเข้าใจ
มีมีเคยเห็นคนเยี่ยวไหมตรงนั้น
อืม
อ่า กลุ่มเราด้วยแหละแต่ทำไมไม่เจอวะมาเจอผม
อืม
คือผมเจอคืออะไรก่อน หรือว่าผมอาจจะคิดมากเกินไป